Honda CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ครับ Super Sport ขนาดแท้ Racing Replica คันนี้ มีจำหน่ายแค่ที่อินโดนะฮะตอนนี้นะครับ หลังจากเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่เรื่องราคาหลายๆคนเนี่ยคาดหวังว่าราคาต้องอยู่ในช่วงไม่เกิน ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ เนาะที่ สองแสน กว่าบาท แล้วราคามันเท่าไหร่ล่ะนะครับ ทางอินโดนีเซียครับก็มีการประกาศราคาออกมาแล้วครับว่า ราคาของเจ้า Honda CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ เนี่ย จะเป็นราคาครับที่อินโดนีเซียแบบแปลงเป็นเงินไทยแล้วนะ เริ่มต้นที่ราวๆ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับ ในรุ่นที่ไม่มี เอ บี เอส นะ ราคาอยู่ที่ราว หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ จะไม่เกินเรนจ์นี้นะ ส่วนอีกหนึ่งช่วงราคาครับสำหรับรุ่นที่มี เอ บี เอส ครับ ทางอินโดนีเซียครับ จะจำหน่ายนะครับในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาท ซึ่งราคาเนี่ยคงต้องรอตอนวางจำหน่ายครับ อันนี้เป็นราคาคาดการณ์ที่ทาง Honda ของอินโดนีเซียเนี่ยให้ข้อมูลมา ส่วนในไทย <laughs> ออปชั่นมาขนาดนี้จัดเต็มขนาดนี้บอกเลยครับว่าพี่ไทย ยังไม่มีข่าวข่าวคืบหน้าว่าจะมาขายหรือเปล่านะ งานนี้ ร้องเพลงรอครับ แต่มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวที่จะรอเกอร์เนาะ ก็เตรียมใจไว้แล้วกันครับ ใครที่เล็งรุ่นอื่นอยู่ก็ อยากรอก็รอครับ จะรอเกอร์หรือเปล่า ภายในปีนี้เราก็คงน่าจะได้รู้กัน เนาะ อย่าลืมครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ